สวัสดีจ้า วันนี้เมนูฝรั่งก็มาทำแกงลูกชิ้นนะคะทุกคน แกงลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูด้วยนะ แกงลูกชิ้นใส่หมูแล้วก็มีหน่อไม้ดองด้วยนะทุกคน แล้วก็ใส่กะทิด้วยนะคะทุกคนค่ะ แกง เขาเรียกแกงอะไรดีล่ะ แกง แกงหน่อไม้ดอง เอ่อ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูเนาะทุกคนจ๋า ป้านุชเรียกไม่ถูกเนาะ ฝรั่งทำนะคะ อืม ป้านุชจะชิมดูนะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ป้านุชก็มาสายเหมือนเดิมนะทุกคนจ๋า เอ่อ มาทำจนที่เขาทำเสร็จแล้วเนาะ อือหือ เดี๋ยวป้านุชจะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ จืดไปหน่อย อ่า แค่นี้พอ <coughs> เขาแกงหน่อ <coughs> เขาทำอาหารไว้ให้ป้านุชนะคะทุกคนค่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำเผื่อแม่ด้วยนะทุกคน เอ่อ ทำเผื่อแม่ด้วยเนาะ ก็เผ็ดอยู่นะทุกคน อ่ะ อันนี้ของแกเนาะ ของฝรั่งก็จะมีหมูกับเห็ด เห็ดคันตะแรนะทุกคน อืม เห็ดเหลืองอะ ที่เอามาจากสวีเดนนั่นแหละ แล้วก็มะ มะละกุนีใช่ไหมทุกคน <laughs> ป้านุชเรียกไม่ถูก <laughs> นี่แหละของเขา อันนี้อาหารของเขา อันนี้อาหารป้านุช อืม แกงเผื่อแม่ด้วย แล้วก็อันนี้มีข้าวด้วยนะทุกคน เออ เขาหุงข้าวไว้ให้ป้านุชด้วยเนาะ เดี๋ยวก็จะพาไปทานข้าวนะคะทุกคนจ๋า ตามมาตามมาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ทุกคนขาหน้าตาน่าทานไหมคะดูนะ ชิมแล้วอร่อยนะจ๊ะทุกคน อืม อร่อย ป้านุชชอบหน่อไม้ดองไง ป้านุชก็เลยบอกว่า เมื่อกี้ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะ ก็เลยให้เอาลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูด้วย อืม ป้านุชก็ไปยีนวดมาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชเปิดร้านนวดไงทุกคน เดี๋ยววันหลังป้านุชจะ เอ่อ ทำคลิปร้านนวดให้ดูนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวชิมใหม่เนาะ อือหือ รสชาติอร่อยอร่อยทุกคน เออ <laughs> มาทานข้าวกับป้านุชนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวป้านุชไปตั้งโต๊ะก่อนนะ อันนี้ป้านุชก็ตั้งโต๊ะรอเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะเอาข้าวมาทานตรงนี้นะ ทุกคน ตามมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะป้านุชไปตั้งโต๊ะมาแล้วเนาะอืมอาจารย์วางไหมอ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายนะคะรักนะจุ๊บๆแกงหน่อไม้ดองใส่ลูกชิ้นกับหมูนะคะใส่กะทิด้วยเนาะอร่อยเยอะๆเช่นเดิมนะจ๊ะบ๊ายบาย